สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ เทพีเซเลส เทพีเซเลส หรือเคเลส ตามตำนานเทพปกรณัมโรมัน เป็นเทพีแห่งพืชผลที่กำลังเจริญเติบโต และความรักของมารดา พระนามของนางมีรากศัพท์มาจากภาษาโปรโตอินโดยูโรเปียน ของคำว่า เคล ซึ่งมีความหมายว่าเจริญเติบโต และเป็นรากศัพท์ของคำว่า create และ increase อีกด้วย เทพีเซเลส เป็นพระธิดาของเทพแซเทิร์น และเทพีออฟ เป็นพระขนิษฐาและพระมเหสีของเทพจูปิเตอร์ เป็นพระมารดาของเทพีพรอสเซอร์พินา ซึ่งกำเนิดจากองค์จูปิเตอร์ และยังเป็นพระขนิษฐาของเทพีจูโน เทพีเวสตา เทพเนปจูน และเทพพลูโตอีกด้วย ผลงานศิลปะมักจะมีภาพของนางกำลังถือคทา ตะกร้าดอกไม้ และผลไม้ และพวงมาลัยที่ทำจากรวงข้าว เทพีเซเลสยังเป็นเทพีอุปการะเมืองเอนนาในเกาะชิชิลี ตามตำนาน นางได้อ้อนวอนเทพจูปิเตอร์ให้ตั้งเกาะชิชิลีไว้บนสวรรค์ ด้วยเหตุนี้และด้วยเหตุที่ว่าเกาะซิซิลีมีรูปร่างคล้ายสามเหลี่ยม จึงเกิดกลุ่มดาวสามเหลี่ยมขึ้นมา ซึ่งชื่อเดิมของกลุ่มดาวนี้คือซิซิเลีย ชาวโรมันรับเทพีเซเลสเข้ามาช่วง สี่ร้อยเก้าสิบหก ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นช่วงข้าวยากหมากแพง เมื่อคำทำนายในหนังสือพยากรณ์ชิปบิลลิน แนะนำให้รับเอาเทพีดีมีเทอร์ของกรีกที่มีชั้นเท่ากันมา พร้อมด้วยเทพีโคเล หรือเทพีเพอร์เซโฟเน่ และเทพเอียกซุส หรือก็คือเทพไดโอนิซุสนั่นเอง เทพีเซเลสได้รับการบูชาและเฉลิมฉลองในพิธีกรรมทางศาสนาอย่างลับๆ โดยผู้หญิงในงานเทศกาลแอมบาวาเลีย ที่จัดขึ้นในเดือนพฤษภาคม สถานศักดิ์สิทธิ์ของเทพีเซเลสตั้งอยู่ที่เนินเขาอเวนทีนในกรุงโรม งานเทศกาลของเทพีเซเลสคือ งานเซเลียลี หรืองานลูดิเซเลียเลส ซึ่งมีความหมายว่าเกมแห่งเทพีเซเลส ที่ริเริ่มขึ้นในศตวรรษที่สามก่อนคริสตกาล และจัดขึ้นทุกๆปี ในวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า เมษายน การบูชาสักการะเทพีเซเลสกลายเป็นความเกี่ยวข้องกับสามัญชนผู้ของการค้าขายข้าวโพด พิธีกรรมการบูชานางเป็นที่รู้จักเพียงเล็กน้อย หนึ่งในสิ่งที่ทราบกันดีก็คือพิธีกรรมแปลกประหลาดที่ต้องตีตาที่หางของสุนัขจิ้งจอกซึ่งจะถูกปล่อยในสนามแข่งเซอร์คัสแม็กซิมุส เทพีเซเลสยังมีเทพชั้นรองอีกสิบสององค์เป็นผู้ช่วยของนางที่ทำหน้าที่ต่างๆกันเกี่ยวกับการเกษตรกรรม เทพเหล่านั้นคือเทพเวอร์แวกเตอร์เทพผู้รักษาผืนดิน เทพเลพพาเลเตอร์เทพผู้ตะเตรียมผืนดิน เทพอิมพ็อกซิเตอร์เทพผู้ไถล่องดิน เทพอินซิเตอร์เทพผู้หว่านเมล็ด เทพซับบันซิเนเตอร์เทพผู้ เทพเมสเซอร์เทพผู้เก็บเกี่ยว เทพโคนูเอ็กเตอร์เทพผู้ขนส่งเทพคอนดิเตอร์เทพผู้เก็บรักษา และเทพโพมิเตอร์เทพผู้แจกจ่าย ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ